มา คุ้มเลยทุกคนคุ้มเลย5ภูด้วยจาก
1050เท่านั้นเองค่ะ
1300 กว่า
พี่
พี่
นะครับ
ตู้ครับ
ตุ๊ค่ะ
พี่ตุ๊นะครับพี่ตุ๊โอ้โหน่ารักมาก
ไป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 
คุณตุ๊นะครับคุณตุ๊มาเอาใจช่วยกันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้100รหัสหรือเปล่า
อ๋อชื่อพี่ตุ้ม
ต้องรอลุ้นเลยนะครับ
4 3 2
โอเคขอบคุณคร
โอเคพี่ตุ้มนั่นแหละครับโอเคคัรับ
บมาเดินทางมารหัสที่5แล้วนะฮะ2 กิโล 2ครับ
2 โล 2ค่ะ
715ค่ะ
715 เอา600พอค่ะ
715 เอาไปเลยครับ600พอลูกนี้
715ขอ600พอค่ะ
ขอ600พอรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยครับผม
ลูกสวยๆค่ะ 600จ้าลูกสวยๆจ้า5ภูสวยๆเลย600
600พอรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลย
รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นอย่าลืมเข้าบ้านกันนะจ๊ะขอบคุณค่ะ
รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับ
600จ้า600
เอาไปเลย600พอ ลูกนี้สวยๆเลยนะครับลูกนี้สวยๆเลย
5ภูสวยๆ
จาก700กว่านะครับเอาไป600ไปเลยนะพี่คุ้มๆไปเลย
รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นแค่นั้นพอ
รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะ
มาเลยจ้าคุณแม่
มา
600จ้า600
600นะครับ600นะลูกนี้สวยมาก แล้วก็ราคาดีมากนะครับ รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลย
600จ้ารับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นได้เลย600
คนดูเยอะนะแต่ว่ายังไม่มีคน F เลยนะ
ลูกนี้สวยแล้วลูกเบาๆด้วย
<laughs>
ใช
ใช่
พาราเบาๆเลยนะพี่นะ
่
พาราเบาๆเลยนะ600นะคะ
600ครับรับไปเลย
600
รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นได้เลยค่ะ
600 ใช่
หรือใครจะสนใจแบบ 2ลูกก็บอกได้นะคะ
มีไหมมีไหม พี่เตยครับ
ถูกต้องครับพี่อะไรนะครับ
พี่เตย
พี่เตยพี่เตยพี่เตย
พี่เตยเตรียมแคปแล้วเข้าบ้านเลยจ้า
พี่เตยเตรียมแคปแล้วเข้าบ้านเขียวเลยนะครั่บ
ใช เอาลงหลุมจ้าไปไปไปนมผงลงหลุมจ้า
4 2
ไปขอในหลุมเลยค่ะ ไปขอในหลุมไปขอในหลุมเลยไปขอในหลุมเลย
ไปกันต่อเลยครับไปกันต่อ นี่ใครอยากได้2ลูกนะครับคุ้มๆไปเลยนะ คุ้มๆไปเลย ลูกกลางๆกำลังพอทานนะครับ ใกล้จะหมดฤดูแล้วนะทุกคน
หมดจริงค่ะเดือนนี้เดือนสุดท้ายละ
หมดแล้วหมดแล้ว
5 โล
5 กิโล 3ครับ
5 โล 3ค่ะ
5โล
1583ค่ะ
1583ครับ
1583เอาไป1350พอ
เอาไป1350พอครับ
1583เอาไป1350พอค่ะ
เอาไป1350พอ
รับพิมพ์รับ
รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นเลย
เออ
13เอาขยันขายของก่อนเดี๋ยวเขาอันนี้อีก
มา โอเค1300นะครับเอาโอ้1350นะครับ
1350พอ
1350นะครับรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะ
จากเท่าไหร่นะ
จาก
จาก
1583
จาก 1583โอ้โห
จาก 1583ค่ะเอาไป1350 พอ
เหลือ 1350นะครับเหลือ1350 มา
รับพิมพ์รับแต่ชื่อเล่นได้เลยจ้ะสองลูกสวยๆอยากได้แบบไหนบอกได้นะคะ300กว่าท่านอยากได้แบบไหนแจ้งได้นะ
รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับสองลูกสวยๆ สองลูกนี้คุ้มมากเลยนะ สวยมาก
300กว่าท่านบอกได้นะคะ
ถูกต้องครับ
รับพิมพ์รับและตามด้วยชื่อเล่นมาได้เลยจ้ะ
เอาไปเลยครับ1350นะครับ 1350 มา
ใช่ จากเท่าไหร่บอกเขาไป
จาก โอ้โหจาก1583เลยนะฮะ
1583
ใช่
จาก1583มาไป
ส
1350เลยนะ
องลูกแบบคุ้มๆนะคะสองลูกแบบคุ้มๆ
1350 เท่านั้นนะ
ครับผมพร้อมเดินทางเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมเดินทางเรียบร้อยแล้วนะ
นะ ใช่ รวมวินรวมวินขอบคุณพี่พิชจ้าเคาะใจแล้ว
ครับผม
ขอให้ได้200บ้านไปเลย
ช่วยกันมารหัสนี้แหละ
มา พี่ต้องช่วยกัน
ต้องมีแหละสักคนหนึ่ง
ไป 1350ค่ะ
1350นะครับพร้อมเดินทาง
รับพิมพ์รับแต่ชื่อเล่นแค่นั้นเลย
ถูกต้องครับรับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาเลย
เบาๆเบาๆถูกต้องค่ะ
มีไหมมีไหม
รับพิมพ์รับและตามด้วยชื่อเล่นนะจ๊ะคุณแม่
สองลูกเลยนะสองลูกเลยนะ
สองลูกแบบฉ่ำๆสวัสดี 3,800 ท่านค่ะ1350จ้ะแม่สองลูกนี้ใครอยากได้แบบไหนบอกได้นะพี่แพรวขอบคุณค่ะแวะมาเคาะใจ
มาแวะมาขอใจต้องแวะมาเอฟด้วยครับคนละหนึ่งลูก
ใช่ใช่ใช่ ไปไปไป มีไหมคะ
มีไหมมีไหม
1350
50
ถ้าไม่มีขออนุญาตเปลี่ยนเป็นหนึ่งลูกนะคะ
ไปหนึ่งลูกดีกว่าไป
โอเคโอเค
เดี๋ยวไปเรื่อยๆได้ส่วนใครอยากได้แบบสองลูกขอแค่บอกอ่ะสองลูกเดียวเท่าไหร่
อันนี้ 2.7 กิโลครับ
2 โล 7ค่ะ
855ค่ะ
8 เอาไป750 พอค่ะ
855 โอ้โหเอาไป 750เลยครับลูกนี้
โอ้
855ขอแค่750จ้ะลูกนี้รับพิมพ์รับแต่ชื่อเล่นเลย 750
750นะครับ750 พร้อมเดินทางแล้วนะ
750ค่ะ
พอได้ไหม
พี่อ้อมค่ะพี่อ้อมมาไป
โอ
โอเค
ค่ะ
เคพี่อ้อมครับพี่อ้อมโอเค
อย่าลืมเข้าบ้านบอกพี่อ้อมด้วยอย่าลืมเข้าบ้านนะ
เราไปทีละลูกก็ได้เนาะ
พี่อ้อม
ไปที่ลูก
แคปครับแคปครับแล้ว
ช้าๆ
ไป
อย่าลืมเข้าบ้านนะ5
พี่อ้อมอย่าลืมเข้า
เรื่อยๆ
วินะ
บ้านด้วยนะ
4
พี่ปายเชิญลูกนี้ค่ะบอก
2
มา
พี่ปาย
ลูกนี้นะฮะ3 กิโลครับผม
3 โลพอดี
939ค่ะ
939ไป800เลย
โอ้โหเอาไป800เลยนะครับรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะฮะ
บอกพี่ปายไปพี่ปายมาลูกนี้เลยพี่ปาย
พี่ปายมา
รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับ
พี่ปายขามาลูกไว้พี่ปายขามาลูกนี้ดีกว่าค่ะไป
โอ้ย ลูกนี้สวยมากเอาไปเลยครับ
ไป
800นะครับ
ไป800จ้า800จ้าลูกนี้
800รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับผ่มมา
ใช ไป800จ้าพี่ปายรบกวนลูกนี้เลยจ้า
คุ้มมากเลยนะทุกคน
ภูสวยทุกลูกมาจากที่เดียวสวนเดียวกันเลยค่ะวันนี้
นี่ ถูกต้องครับ
คัดมาให้อย่างดีแล้วพรีเมียม
ส่วนที่ผมไปเอาวันนี้เลยนะครับสดๆใหม่ๆเลย
ใช่คัดให้อย่างดี
ใช่
รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นได้เลยค่ะ800จ้าลูกนี้
800นะครับ800มารับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะ
800รับ
พี่หมูอ้วนครับ
ครับ
พี่หมูอ้วนขอบคุณค่ะ
พี่หมูอ้วนนะครับโอเค พี่หมูอ้วน
พี่หมูอ้วนขอบคุณค่ะ
รับพิมพ์รับ มาเลยนะครับ พี่หมูอ้วนเตรียม
มา เตรียมแคปนะพี่นะ 5 วินะ
แคปกดหนึ่งนะครับ อะไรนะครับ
4 2
เฮ้ย
อวบๆเลย
อวบๆเลยนะฮะอันนี้3.7 กิโล ครับ
3 โล 7ค่ะ
1135ค่ะ
1135เอาไป1050เหมือนเดิม
1135 เอาไปเลยครับ1050เหมือนเดิมเลย
จาก 1135นะคะ
โอ้โหเยอะมากเลยนะ
ภูเยอะภูสวยฉ่ำนะคะแม่
เยอะมาก
1050เท่านั้นนะหนึ่งลูกสวยๆ
รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นด้วยค่ะ
พี่นิกครับ
พี่อะไรนะ
พี่นิกครับพี่นิก
พี่นิกพี่นิก
พี่นิกขอบคุณค่ะ
พี่นิกน่ารักมาก
พี่นิกครับคุณหมิว
ใครใจดีขอใจให้ด้วยนะคะแม่ขอบพระคุณค่ะ
โอ้ยลูกนี้คุ้มมากเลยนะเนี่ยสวยมาก
5
4
3
2
1
ขอบคุณครับไป โอ้ยลูกนี้5ภูเต็มๆเลยครับทุกคน3กิโล4ครับ
3 โล 4ค่ะ
1051ค่ะ
1051เอาไป950 พอ
1051 โอ้โหเอาไป950เลยครับรับพิมพ์รับมาเลยครับรับพิมพ์รับมาเลย
จาก
51ค่ะ
จาก
1051
1051เอาไป
ขอแค่950
โอ้ย
950 950ครับ
คุ้มมาก950นะครับ950รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับ
950เลยค่ะแม่ขอบคุณนะคะ
มา คุ้มเลยคุ้มเลย
ลูกนี้สวยมากลูกนี้สวยมาก
รับพิมพ์รับมาเลยนะครับ
ลูกนี้สวยมากค่ะ
ลูกนี้สวยมาก5ภูเต็มๆเลยนะให้ดูเลย
ห้าภูสวยเลยค่ะกลมๆเลยลูกกลมๆรับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาได้เลยค่ะ
5ภู 5ภูกลมๆเลย มารับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาเลยนะครับ
950นะคะแม่มาเลย
50 ไม่ถึง1ใบเทานะครับลูกนี้
ถูกต้องค่ะ
โอ้โห
ไม่ถึง1ใบเทาเอาไปเลยครับ 950
950 รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นได้เลยจ้ะ950จ้า
มา
ลูกสวยมากเลยนะคะ
ใช่ครับลูกนี้ดีมาก
บอกก่อนว่าลูกสวยมากลูกนี้
ถูกต้องครับ
รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นเลยจ้า
มีไหมมีไหม
รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาเลยนะครับรับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาเลยนะ
ลูกนี้สวย มาเลยค่ะคุณแม่ลูกนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะสวยมาก
พี่บีครับ
พี่อะไรนะครับ
พี่บี
พี่บีพี่บี
พี่บีขอบคุณค่ะ
เอ้ยพี่บีน่ารักมากนี่
พี่บีรอแคปนะ 5 วิครับให้
แคปแล้วเข้าบ้านเลยค่ะ
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงรหัสที่ 10 แล้วนะฮะ
เวลาแคป 5 วินะพี่บีอ่ะโอเค
ไป
4
เหลืออีก90รหัสเท่านั้น
2
1
ช่วยกันนะฮะแม่ๆทุกคน
เปิดเดี๋ยวยกสูงหน่อย
3 กิโล1ครับผม
3 โล 1ค่ะ
967ค่ะ
967ครับ
967 967เอาไป850
เอาไป850พอ
967ขอ850ค่ะ
แล้วลูกนี้ยาวมากนะฮะเอาไปเลย850นะครับ850
ภูสวยๆนะพี่นะภูสวยเลย
สวยมาก
967ขอ 8
พี่น้ำครับ
850ฮะ
พี่น้ำค่ะ
พี่น้ำ
เอ้ยพี่น้ำน่ารักมาก พี่น้ำเตรียมแคปกดหนึ่งเลยนะครับ
พี่น้ำรอแคปนะพี่น้ำรอแคปนะมา
ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเคาะจอให้นะคะ
4 2
ขอล้านใจครับ
ขอ1 ล้านใจ
ผมว่าทุกคนทำได้แน่นอน1ล้านใจ1ล้านใจไปเลยนะฮะลูกนี้
นี่โอ้โห กลมมาก
3กิโลครับ
939ค่ะ
939ครับเอาไป
939เอาไป 800
โอ้โห800เลยนะครับลูกนี้ 800
939ขอแค่800พอจ้ะ
โอ้โห
800ครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ
คุ้มมาก คุ้มมากคุ้มมาก
จาก 939นะคะ
ถูกต้องครับ 939เอาไปเลยครับ800เท่านั้น
เหลือ 800
รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลย
มาเลย พาราดีๆเมอร์นะคะ
พาราดีมากคุ้มมากเลยนะฮะ
กลมมาก
คุ้มมากๆจริงๆ
กลมมากเลยค่ะภูกลมมาก
ใช่ รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยครับผม
พี
พี่
อิงหรือพี่ อ่ะ พี่อิงครับ
พี่อิงครับผม คุณอิงนะครับ
อ่านไม่ค่อยจะออก
คุณอิงครับคุณอิง
พี่อิงพี่อิงพี่อิง
ดีนะไม่อ่านว่าอึ่ง
เกือบแล้ว เพราะมีลูกค้าชื่อไง4
3
2
1
เสียงเจ๊ปอเปลี่ยนไปเว้ย
ไป
ลูกนี้นะครับ3กิโลพอดีเลย
3 โลพอดีค่ะ
โหลูกนี้สวยมาก
939ค่ะ
939เอาไป800
เอาไป800พอนะครับรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะ
939เอาไป800 ค่ะ
เอาไป 800พอ รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลย800เท่านั้นนะครับ คุ้มด้วย
800 ครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ
ใช่ อะไรนะ
รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นนะ 800 800
โอ้โห ลูกนี้สวยมากจริงๆรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับ
800 จ้าถูกต้องค่ะ
800นะครับ800มาเลยรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับ
รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาเลยค่ะคุณแม่
คุ้มมากบอกเลยคุ้มมาก
ไป คุ้มจริงคุ้มจัง
จาก 939เอาไป800เลย
939เอาไป800 จ้า
ถูกต้องครับ800เท่านั้น
ขอสองลูกลูกใหญ่
ขอสองลูกใหญ่เดี๋ยวจัดให้เลยค่ะ
ได้เลยครับลูกต่อไปเดี๋ยวให้
จัดให้พี่
สองลูกใหญ่ป้าเอาต้องลูกมา
เลย ขอ2ลูกใหญ่เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวสักครู่
อันนี้พี่ตาลครับ
พี่อะไรนะครับ
พี่ตาล
อันนั้นให้พี่ตาลไปก่อน
พี่ตาลเดี๋ยวเตรียมแคปกดหนึ่งมาเลยนะครับพี่ตาลคนสวยนะ
พี่ตาลรอแคปครับพี่ตาลรอแคป้
เอ ยคุณตาลน่ารักมาก
พี่อิง พี่ อิงครับเดี๋ยวพี่รอแคปของเอิร์ธอีกด้านหนึ่ง
พี่อิงแคปไม่ทัน
เนี่ย
พี่อิงสามารถแคปของคนอื่นไปได้เลยนะแล้วเข้าบ้านได้เลยโอเค
ของคนถัดไปได้เลยค่ะ
5
มา4
3
2
1
โอเคไป ลูกนี้นะฮะ2ลูกใหญ่นะครับมา
นี่พี่ที่ขอไว้
สวยมาก
อุ้ยสวยมาก
พี่คนไหนเอ่ย
กิโลครับ7กิโล9ครับ
7 โล 9ค่ะสองลูกสวยมาก
2311ค่ะ
2311ครับพี่แพรรี่
2 3 2 3 1 1เอาไป2100เลย
โอ้โห
จาก
เอาไป
โอ้
2 3 จาก 2
2100 เลยนะครับ
โห
3 1 1ขอแค่ 2100
โอ้โหลูกใหญ่มาก
210พี่น้อยครับ
พี่น้อยพี่
พี่น้อย
โอ้
น้อยโอ้โห
ของแท้
ยพี่น้อยเขาขอ
คุณน้อยน่ารักมาก
พี่น้อยพี่น้อยรอแคปครับ
พี่น้อยขอบคุณนะค
5
4
ะ
3
2
1
อยากได้อีกบอกอีกเลย
ขอบคุณครับพี่น้อย
มีใครอยากได้แบบพี่น้อยไหม
มาเดี๋ยวขอลูกใหญ่ๆลูกหนึ่งนะครับ
อันนี้หนึ่งลูกใหญ่นะคะ
นี่หนึ่งลูก
นี่เอาไป
หนึ่ง
ใหญ่สวยด้วย
เลย
ลูกใหญ่ค่ะ
3โล9ครับ
1191ค่ะ
1191 1191
1191 เอาไปเท่าไหร่ดีครับพี่แพรรี่
1191เอาไป1100พอ
เอาไป1โอ้โห1100พี่1100
จาก1191นะคะเอาไป
คุ้มมาก
1100ค่ะ
เอารับพิมพ์รับมาเลยพี่
รับพิมพ์รับ
ลูกนี้สวยมากใหญ่มาก
รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลย หมอนทอง
รับ
1191เอาไป1100ค่ะ
หมอนทองจันทบุรีเลยนะครับหมอนทอง
พรีเมียมสุดๆพรีเมียม
ขอชื่อเล่นด้วยครับพี่ผมขอชื่อเล่นด้วยนะ
จันทบุรี ผมขอชื่อเล่นด้วยนะครับ พี่มาตาขอชื่อเล่นด้วยนะครับพี่มาตา ขอชื่อเล่นด้วยนะ โหคุ้มมากจริงๆลูกเนี้ย คือแบบใหญ่อะพี่อะไรนะครับ
พี่ต่ายครับ พี่ต่ายโอ
พี่ต่าย
พี่
เค
ค่ะ
ตายโอเคพี่ตายครับพี่ตายพี่ตายเจมแคปกดหนึ่งมาเลยนะครับ
พี่ต่ายพี่ต่ายโอ้โหสวยมาก พี่ต่ายรอแคปครับ5 วิ นะ4 2
โอ้โหลูกนี้ก็สวย
เอาแบบหนึ่งลูกสวยหนึ่งลูก
รบกวนอย่าลืม
นี่ลูก
ใหญ่
เข้าบ้านกันนะ
นี้สวยมาก อ่ะลูกนี้3.5 โลครับ
1079 ค่ะ
1079ไปเท่าไหร่ครับพี่แพรรี่
เอาไป 950 พอ
เอาไปเลยครับ950พอ
950ค่ะ
950ครับรับพิมพ์รับความชื่อเล่นครับ
รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยนะครับเอาไปเลยครับ950 นะครับ 950
950 นะคะ 950
พี่นิกครับ
คุณมิกนะครับคุณมิก
ฮ่าฮ่า
ว่าไปช่องกระปอกกระแป๊กก็ขายของได้อยู่นะ
4 2
ไม่ว่าช่องเราเยอะแต่ขายไม่ได้
แน่
อันนี้3.6 กิโลครับ
1107 ค่ะ
1107เอาไปเลยครับ1โอ้โห1000
1000
1000
จาก
พี่
โอ้ยโชว์จริง
1107ขอแค่1000ค่ะ
1000ครับรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะ
พี่ตายแคปใหม่ได้เลยจ้า
อ่ะ
พี่
พี่ตาย
พี่ตาย เอาขึ้นให้พี่ตายดู
พี่ตายแคปใหม่ได้เลยจ้า
นี่พี่แคปแล้วเข้าบ้านได้เลยนะ
แคปแล้วเข้าบ้านได้เลยจ้าพี่ตายจ๋า
อุ้ยลูกนี้1000ก็คือแบบ1ใบเทาอ่ะพี่คือคุ้มมาก
ใช่ใช่พวกถูลูกแม่
เนี่ยคือคุ้มมากเลยนะเนี่ย1000พี่รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับ
ได้
พี่สำหรับหนึ่งลูกนี้นะ1000ครับ
ใช่ครับก็คือ1ใบเทาเลยนะ
ใช่รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่น
แล้วเป็นหมอนทองอ่ะจากแพรรี่ไพวันเลยนะแบบ
พรีเมียม
ได้
เป็นชื่อของแพรรี่เลยนะครับจริงๆคุ้มมากบอกเลยว่าถ้า
พรีเมียมพรีเมียม
ลูกไหนมีปัญหาคือเรารับผิดชอบแน่นอน
ได้
พี่แคป